มิสเตอร์แมนสวัสดีครับ วันนี้เสนอเกมเลื่อนภาพนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ กระดาษลัง ดินสอ มีดคัตเตอร์ กาวน้ำ ไม้บรรทัด กระดาษ และกรรไกรนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ วิธีการทำนำไม้บรรทัดมาขีดเส้น วัดขนาดตามที่เราต้องการนะครับ อย่างของผมใช้ประมาณ3เซนติเมตร วัดให้ทั่วทั้ง4มุมนะครับ ให้ขนาดเท่ากัน ครับขั้นตอนต่อไปนำดินสอมาขีดเส้นนะครับ ครับทำแบบนี้2รอบ ครับขั้นตอนต่อไปนำคัตเตอร์มากรีด ให้เป็นตามรอยเส้นนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ กระดาษลังด้านในใช้เป็นตัวภาพเลื่อนนะครับ ตกแต่งขอบให้ ดูสวยงามนะครับ จากนั้นนำกระดาษลังสี่เหลี่ยมผืนเล็กที่ตัดไว้เมื่อสักครู่นะครับ เอามาตัดกับกระดาษ A4 อีกครั้งหนึ่ง ครับ จากนั้นนำกระดาษ A4 ที่เราตัดไว้มาวาดรูปตามที่เราต้องการนะครับ เอามาแปะกับกระดาษลัง A4 อันเล็กนะครับ จากนั้นวัดขนาดให้ครบ เป็นตาราง9ช่องนะครับ ที่มุมขาวๆนะครับ เราจะไม่ให้มันมีพื้นที่ว่าง เพราะว่าเราจะแบ่งเป็น9ช่อง มันจะสังเกตยาก เราก็เขียนอะไรเพิ่มเติมลงไปนะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมก็เขียน ตัวเลขเข้าไปแทนนะครับ ครับจากนั้นเอากาวมาติดที่กระดาษลังนะครับ ทาให้ทั่วทั้งแผ่นนะครับ เรียบร้อยครับ รอกาวแห้งนิดนึงก็มาทำ ขั้นตอน ตัว กรอบภาพก่อนนะครับ เอากาวมาทาครับ นิดเดียวครับ ไม่ต้องเยอะ ทาเฉพาะในส่วนขอบด้านนอก เรียบร้อยครับ นำภาพเอามาลองวัดขนาดดูนะครับ ถ้ามันยังไม่พอดีก็ ตกแต่งขอบสักหน่อย แล้วก็นำกรรไกรมาตัดให้เป็น ตามที่เราตัดไว้นะครับ 9 ส่วน เรียบร้อยครับ นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาครับ ถ้าติดขัดหน่อยๆก็เอามาตกแต่งขอบภาพได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เกมเลื่อนภาพ ขอบคุณที่รับชมครับ มิสเตอร์แมน สวัสดีครับ